วันนี้น้าเล็กมาเดินตลาดนัดก่อนไปทำงานฮะนี่ มาดูตลาดรองเท้า พอดีเห็นเขาบอกว่า120 บาททุกคู่ปกติตรงนี้จะ150นะอันนี้เป็นโปรโมชั่นหลังปีใหม่อาจจะไปดูกัน นี่ฮะ รองเท้า หนังราคา150นะ150ส่วนรองเท้า ผ้าใบนะก็120ตอนนี้คนกำลังสนใจกันเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปเลือกดูนะว่า คู่ไหนน่าสนใจ เดี๋ยวต้องลองดูฮะนะ เอาคู่ที่ถูกใจนะใส่แล้วสบายสบาย นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลย ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะใครสนใจก็ลองมาดูนะ รองเท้ามือสองร้านนี้ก็มาประจำฮะนะ ตอนนี้โปรโมชั่นปีใหม่120 บาท เนี่ยฮะคู่สวยๆทั้งนั้น งามๆเลย เดี๋ยวน้าเล็กลองไปเลือกดูหน่อยว่า รองเท้าอันไหนน่าสนใจ ก็ อันนี้มีทั้งของเด็กของผู้หญิงนะเนี่ยของผู้ชายจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ฮะ ไซส์กำลังงามๆเลย เนี่ยฮะสวยๆอ่ะครับผมสำหรับ วันนี้มาดูรองเท้ามือสองฮะนะ120 บาททุกคู่นะ โปรโมชั่นปีใหม่ เนี่ยน้าเล็กมาดูรองเท้าที่สำหรับ เดินวิ่งนะเนี่ยฮะ120 บาท ก็ถือว่าน่าสนใจนะ คุ้มแน่นอนฮะ120 บาทเนี่ย ใส่วิ่งแค่สองสามครั้งนะก็ถือว่าคุ้ม นะแต่ว่าพวกนี้ถ้าเราใช้ดีๆก็สามารถใช้ได้เป็นปีเลยนะ ก็ถือว่าสวยนะ เนี่ยฮะ เนี่ยได้หลายคู่เลย ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เนี่ยรองเท้าเยอะเลยคนกำลังสนใจกันนะ ดูรองเท้าของน้าเล็กที่ซื้อหน่อย นี่ฮะ เอาสีดำตัวนี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะนี่ฮะ เราดูพื้น ก็ยังดีนะ อาจจะเป็นพื้นทำใหม่แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอะนะเนี่ย120 บาท อ่ะ จัดฮะจัด เอาคู่นี้แหละ คือเห็นแล้วก็สะดุดตาแล้วก็ลองใส่ดูก็พอดีฮะ เบอร์43อ่ะเนี่ยฮะ โอเคใส่เดินใส่วิ่งได้สบายสบาย สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ